5 4 3 2ไปค่ะ ไหนเฮียไม่ชอบเด็ก EP Special มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
มาถึงจุดนี้ได้ไงจ๊ะ
เอาจริงๆคือก็เป็นการเรียกร้องของแฟนๆที่ติดตามในเฮียบอกไม่ชอบเด็กอยู่แล้วนะครับว่าจะมีซีซั่น2ไหมหรือว่าจะมี EP อะไรเพิ่มเติมให้ได้ดูหรือเปล่าก็เลยเกิด Special EP ขึ้นมา
จริงๆคือแบบว่าแบบเอ้ยมีซีซั่น2หรือเปล่ามี EP 14 15 16 17 18 20 ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบต้องบอกแฟนๆจริงๆว่าในเรื่องที่แบบนำเสนอไปในซีรีส์เนี่ยคือเราเอามาจากนิยายแทบเกือบจะหมดแล้วครับคือย่อยมาจนแบบเหลือ 12 EP นะก็เลยกลายเป็นว่าต้องกำเนิดเป็น Special EP อีก 2 EP ขึ้นมาให้ทุกคนได้ชม
แต่ใน EP ที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างดุเดือดมากๆ
ครับใช่
Special EP มันจะยังไงทะลุ100 ดีกรีไปเลยไหมหรือยังไง
ก็ทะเลเดือดไปเลยครับ
เฮ้ย
บ้านไฟไหม้ครับ
เฮ้ย
เพราะผมเผาฮะ
เกี่ยวอะไรทะเลอ่ะ
ฮะก็มันเชื่อมันคล้ายๆกันมันใช้ได้เหมือนกันทุกที่ครับ
นอกจากคู่เราสองคนคู่นี้
ครับ
ก็ไม่แพ้กัน
ค่ะถามว่าใน Special EP เราโผล่มามากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้องติดตามจริงๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าคิวอันจำกัดนะคะ แล้วคือเวลาเขาออกกองกันเนี่ยค่ะ คือมันเหมือนกับว่างานมันต้องดำเนินเนาะ ซึ่งเอาจริงๆก็คือตัวละครของทั้งเชลและปอยอะค่ะ มันก็จะเป็นตัวที่เป็นจุดกำเนิดเนาะ ว่าถ้าเกิดไม่มีเราสองคนเนี่ยเขาจะไม่มี EP 2 นะคะ
ใช่
จะเหลือแค่ EP เดียวนะคะ ถ้าไม่มีเนี่ย
ก็เปลี่ยน
เปลี่ยนนักแสดงไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนนักแสดง
อาจจะยังนะ
เป็นแบบว่าแบบ
ไม่หน่อย
ให้มีพี่ท็อปทีมบทเพิ่มอะไรอย่างงี้ไหม
อาจจะเป็นนี่หน่อยเนาะ
คือโยนฝั่งนู้นทิ้งแล้วเลย
ใจเย็นโอ้โห
แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ
โอ้โหของผมเนี่ยเรียกว่าก็คล้ายๆครับคล้ายๆปอยครับผมแล้วก็ใช่ครับเรามาจริง ๆ แล้วในไหนเฮียเนี่ยครับตัวละครของผมนั้นไม่ได้มีอยู่นะครับ ก็เรียกว่าเขาก็ add ขึ้นมาให้ตอนพิเศษเพื่อให้แบบคนนี้เขามีคู่
เ
เผื่อแบบเผื่อคู่เบื่อเรียกว่าอะไรอ่ะดูคู่หนึ่งแล้วรู้สึกว่าเอ้ยยังเผ็ดไม่พอเรามาดูคู่สองอะไรเงี้ย
แสดงว่าคู่คุณก็คือไม่เบา
คู่นี้กินพริก
คิดว่าไงครับ
กินเผ็ดครับกินเผ็ด
อ๋อเป็นคนกินเผ็ด
นิดหน่อย
ใช่ครับใช่
และเราล่ะ
ครับผม
ใช่ครับ
ก็
น้องนุ้ย
จริงๆก็
ตัวชงเลย
ชงอะไรครับ
ชงกาแฟมั้ง
จริงก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมารับบทมินอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วเราเป็นสารตั้งต้นของเรื่องด้วยหรือเปล่า
ก็เป็นสารตั้งต้นด้วยไหมอยากรู้ก็ต้องไปติดตามชมใน Special EP กันนะครับ
โอ้
อ้อนแม่หน่อยอ้อนแม่ยกหน่อยอ้อนแม่ยกหน่อย
ก็อย่าลืมมาดู Special EP นะครับ นะครับ
ไหนอ้อนแม่ยกหน่อย
น่ารัก
ก็
ไหนอ้อนแม่ยกดิอ้อนแม่ยกดิ
มาดูอย่าลืมมาดู Special EP นะครับ
อันเนี้ยน่ารักอันเนี้ย
อ้าว
เคลียร์กันเองค่ะ
เดินทางมาจนถึง
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะแต่ละคน
ก็ ไม่คิดว่าจากการเริ่มถ่ายตั้งแต่วันแรกครับเราไม่รู้เลยว่าจริง ๆ ปลายทางเราไปอยู่ที่ตรงไหน ตรงนี้ผมก็คิดว่ามันยังไม่ใช่ปลายทางหรอกเราก็ยังเดินทางกันอยู่ต่อเรื่อยๆ แต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มีแฟนที่แบบคอย support เราไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตาม แม้ว่าเราจะโผล่ไปกินลาบก็ตาม ก็มีแฟนแบบ
ดีใช่ไหม
รู้จัก
อะไรแบบนี้มีคนรู้จักแบบเต็มไปหมดเลยครับใช่ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยแล้วกันครับที่
เอ๊ะ
support พวกเรามาจนถึงตอนนี้ถ้าจริง ๆ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีพวกเราเหมือนกันที่ยืนอยู่ตรงนี้นะตอนที่แบบว่า Special EP ออกมาแล้วครับ
ใช่ครับ
ค่ะจริงๆก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็จริงๆ
ครับ
ทุกตัวละครเลยอ่ะดีใจที่แฟนๆจำได้นะคะ อย่างตัวเชลเองเนี้ยเวลาไปไหนคือเขาแบบอุ๊ยใช่คนที่เล่นไหนเฮียไหมคะ ก็เลยตอบเขาไปทันทีค่ะว่าไม่ได้ดูพี่หรอก อะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้นคือมีคนทักเยอะมากเขาเป็นแบบแฟนคลับพวกคุณเยอะมากแล้วก็ดีใจค่ะที่มีแบบแฟนๆติดตามเรื่องนี้กันเยอะมากๆค่ะ
อ๋อ ครับอาจจะเห็นจากโปสเตอร์อะไรเงี้ยก็เลย
อาจจะยังนะ
นอกจากแฟนไทยแล้ว inter fan ก็เยอะไม่แพ้กัน
ใช่
ตรงนี้เราได้ feedback ยังไงบ้าง
โอ้ดีเลยครับ ก็เป็น feedback ที่ถือว่าเป็นกำลังใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนที่แรก ๆ ที่เราทำการถ่ายทำกันเนี่ยครับก็คิดว่าแบบไม่คิดจะมาอยู่จุดนี้ได้
ครับ
แล้วพอจุดที่ inter fan มา support เรามากขึ้น มีได้ไป fan meet ต่างประเทศ ได้ไปเจอ inter fan ต่างๆนานาแล้ววันสำคัญสำคัญที่มีอีเวนท์ที่ไทย inter fan ก็ยังติดตามพวกเราอยู่เนี่ยครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้เป็นที่ชื่นชอบของ
ใช่
inter fan นะครับ
คนอื่นนะคะ
ครับผมก็ถ้าอย่างตัวผมคือก็เห็นได้ชัดเลยว่าพอได้ไลฟ์ TikTok ไปบ้างนะครับ ก็จะมีคนที่แบบ inter fan ที่ชอบดูเรื่องนี้แล้วก็ดูโอ๊ตโบ๊ทนะครับผมมาทักบ่อยมากว่า you จะมาโผล่ใน Special EP เหรออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกันครับผมก็หมายความว่าเราสองคนก็ไม่ธรรมดานะ
ใช่ครับก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เอ้ย
ไม่เห็นหรือ
อย่าไปยออย่าไปยออย่าไปยอเยอะ
อย่าไปยอม
อย่าไปยอมเราบ้ายออยู่แล้วด้วย ครับ
แล้ว feedback จากแฟนไทยอะเขาอยากให้มีซีซั่นต่อไปอะไรอย่างนี้มันจะพอเป็นไปได้ไหม
เรา move on ไหมฮะ
หรือเรื่องต่อไป
เราไปเรื่องต่อไปหรือว่าเราไปโปรเจกต์อื่น
เราจะเปิดตัววันนี้เลยเหรอ
เราเปิดตัวเลยไหม
ๆ ไม่ได้ครับผม
มันจะยังไง
มันจะโผล่แบบเฮ้ย
เฮ้ยปุ๊บเฮ้ยฮะเฮ้ย
แบบ
อะไรกันเนี่ย
อะไรแบบนี้ครับใช่ให้แบบว่าให้ตกใจเล่น
Special EP มันจะมี Easter egg อยู่แน่นอน
มีไหม
ไม่รู้
อาจจะยังนะเนาะ
ไม่รู้เลย
หรือเปล่าทำไมฉันไม่รู้
ทำไมดูมีพิรุธวะ
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้ลากกันล่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
มันจะมาแบบยังไงนะ
มันจะมาแบบนี้นะแสดงว่ามันได้ดำเนินการไปแล้ว
ไม่รู้
เสียงสูงอีกแล้ว
ก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับ
ช่องทางติดตามความอัปเดตนี่มันต้องไปทางไหนนะ
ก็สามารถติดตามข่าวสารนะครับเกี่ยวกับทั้งซีรีส์เรื่องนี้ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับ ทั้ง EP Original แล้วก็ EP Special EP นะครับผมแล้วก็โปรเจกต์อื่นๆนะครับของ M4 Entertainment ได้ที่ M4 Entertainment ทุกๆ แพลตฟอร์มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น IG
อืม
X
ใช่
TikTok
YouTube
YouTube Facebook นะครับสามารถติดตามได้หมด และแม้แต่แพลตฟอร์มออนไลน์ของพวกเราโซเชียลมีเดียของพวกเราทุกคนก็สามารถติดตามได้เช่นกันครับ
โอเคให้ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามมาจนถึง EP Special หน่อยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามของเราติดตามพวกเรามาตั้งแต่แบบ EP 1 EP 2 เลยหรือว่าบางคนอาจจะติดตามตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มถ่ายแล้วก็เริ่มออกงานกันแล้วด้วยนะครับ จนมาถึงตอนนี้อยู่ในช่วงของ Special EP แล้วก็ยังเห็นหลาย ๆ คนที่แบบมาหลาย ๆ ครั้งหรือว่ามาครั้งสองครั้งหรือว่าบางคนกำลังจะมาครั้งนี้ครั้งแรก
ครับ
ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ชื่นชอบในผลงานของพวกเรา แล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อ ๆ ไปด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยอ๋อให้ขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ จริงๆก็ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบว่า support พวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนก็ตามค่ะรวมไปถึงขอบคุณ M4 ด้วยนะคะ ที่ให้พวกเรานะคะ ได้มีโอกาสมาเล่นในเรื่องนี้นะคะ ก็ขอบคุณแฟนทุกคนมากๆค่ะ
ครับก็เรียกว่าเพิ่งได้เข้ามาก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่น่ารักกับผม แล้วก็ขอบคุณ M4 เช่นกันนะที่มอบโอกาสนี้ให้นะครับผมแล้วก็นี่ด้วยครับ
เขาแสดงเขาไม่ได้ดีจริง
ครับ
เขาไม่ได้ดีกับพี่
ไม่ได้จริงเหรอ
เขาแกล้ง
อันนี้คือ acting อยู่
ก็นะครับ
แบบเนี้ย
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับของผม
พูดมากกว่านี้อีก
ก็ขอบคุณมากนะครับแฟนๆที่ชอบเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับยังไงก็ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าเราสองคนและทุกๆคนเนี่ย
อ๋อ
จะมีซีนอะไรให้น่าจดจำเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ชายกลางครับชายกลางครับ
อย่าล้อเลียนน้องนะ อย่าล้อเลียนน้อง
โดนอีกแล้ว
เอ้ยขาเอ้ยขา
ครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ support พวกเรา
เสียงน่ารัก
ทุกคนเลยแล้วก็
ใช่
หวังว่ากระแสตอบรับใน Special EP จะดีนะครับขอบคุณครับ
เอ้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณครับ